Key success อย่างที่สำคัญเลยคือ ต้องมีวินัยทำมันซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง passion คือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ ถ้าเราคิดแต่ได้อย่างเดียวอะมันไม่ยั่งยืน สามอย่างนี้ค่ะ คือคีย์หลักของความสำเร็จในชีวิตเรา สวัสดีค่ะ หมอกุ้งค่ะ กรวิกาพัฒนปานค่ะ เป็นเจ้าของกรวิกาคลินิก แล้วก็ ซี อี โอ Co-founder ของวิกาสกินแคร์ แล้วก็ KVKX Thailand ค่ะ จุดเริ่มต้นของการเริ่มก่อตั้งแบรนด์นะคะ ก่อนอื่นถ้าย้อนกลับไปคือมันเกิดขึ้นเมื่อ หก ปีที่แล้ว ในช่วงที่ยุคตลาดออนไลน์มันเริ่มเริ่มเริ่มบูมในช่วงแรกๆเลย หลายๆคนมาทำแบรนด์แล้วมีปัญหาคือมันเริ่มมีตลาดสีเทาที่เข้ามาในโลกออนไลน์มากขึ้น คนไข้มีผิวติดสาร คนใช้แล้วมีปัญหาใช้แล้วหน้าดำ เรารู้สึกว่าเราอยากทำ product อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ เรารู้สึกว่าเราจะเอาตลาดสีขาวอะเข้ามาในยุคนั้น สมัยก่อนเป็นยุคที่ทุกคนอยากใช้ครีมหนึ่งวันให้หน้าขาวขึ้นทันที แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนความคิดเขา อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงอะมัน overclaim แล้วมันอันตราย กุ้งจะพูดเสมอว่าอะไรที่มันผ่านอย.หรือมันปลอดภัยอะมันจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน กว่าจะเปลี่ยน mindset ของผู้บริโภคคือการต้องให้ความรู้ให้เขาตระหนักว่าความจริงมันคืออะไร ก็ค่อยๆใส่ความรู้ไปคู่กับ Product ไปเรื่อยๆค่ะ ก่อนจะทำแบรนด์กุ้งเน้นความรู้เป็น core หลักซะด้วยซ้ำคือทำคลิป ทำสื่อ ทำคอนเทนต์ที่เป็น knowledge ที่แท้จริงให้กับคนไข้ให้กับผู้บริโภค พอเขาเริ่มเข้าใจปุ๊บ เขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่า โอเค สิ่งที่เขาเคยเจอมาทั้งหมดมันคือการ overclaim นะ มันคือเรื่องไม่จริงนะ มันคือสิ่งที่แบบ ไม่ปลอดภัยนะ แล้วสิ่งที่ปลอดภัยคืออะไร เราก็ใช้ระยะเวลาสั่งสมทำให้เขาค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ถูกต้องค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ใช้เวลานานมากๆเกือบสองปี เหตุผลที่กุ้งให้ความสำคัญของการให้ความรู้ควบคู่กับการแนะนำสินค้าหรือว่าการขาย Product เพราะกุ้งเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการหายจากโรคผิวหนังไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันคือเบสิก ลูกค้าหรือคนไข้ต้องเข้าใจในโรคที่ตัวเองเป็นก่อน หรือว่าปัญหาผิวที่ตัวเองเป็นก่อน และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่เราช่วยเขา การเลือกสกินแคร์หรือเวชสำอางที่ดีมาช่วยเขา ฉะนั้นถ้าเขาไม่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีความรู้ที่ดีว่าเขาเป็นอะไรอยู่ ไม่มีทางหายค่ะ ถ้าคิดถึง Product ของ Wika Skincare หรือว่า KVKX Thailand หนึ่ง ต้องแก้ปัญหาของคนไข้หรือว่าลูกค้าได้ สอง คือต้องเป็น innovative ไม่ว่าจะเป็น innovative ในแง่ของ formulate ของสาร ในแง่ของ active ของสาร หรือว่าการนำเข้าสารสกัดจากต่างประเทศเข้ามา หรือการผลิตที่ต่างประเทศ ในที่ที่เราคิดว่า เฮ้ย ที่เนี่ยดีสุด เราอยากไปผลิตที่เนี่ย เราไม่ทำสิ่งที่ overclaim เราจะให้ product ไปพร้อมๆกับการให้ความรู้ นึกถึง เค วี เค เอ็กซ์ คนจะคิดถึง innovative product innovative ingredient ที่เอาเข้ามา ถ้ายกตัวอย่างเลย คือเรื่องฝ้ากุ้งว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดที่ท้าทาย ทุกวันนี้ยังไม่มีการรักษาฝ้าที่ดีที่สุด ยังคงมีการเสาะแสวงหาหานวัตกรรมใหม่ๆในการดูแลฝ้า หนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่เรานำเข้ามาเป็น active ingredient ตัวที่สามารถเป็น whitening ที่สามารถทำให้ฝ้าไม่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ทำให้ฝ้าจางได้ลงมากที่สุด อันนี้กุ้งคงแนะนำเป็น ดี เค เค วัน ค่ะ เริ่มจากนักวิทยาศาสตร์คิดค้นว่าทำไมฝ่ามือฝ่าเท้าถึงขาวกว่าบริเวณอื่น ทำไมถึงโดนแดดก็ไม่ดำ เขาก็คิดค้นว่ามันมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเรามีทั่วร่างกายก็คือไฟโบบลาสต์ แต่ไฟโบบลาสต์บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเท่านั้นที่สามารถสร้างโปรตีนตัวนี้ จึงมีการสกัดเอาโปรตีนตัวนี้ค่ะมาทดลองแล้วค้นพบว่ามันสามารถลดเม็ดสีได้มากกว่า whitening agent หลายๆตัว นอกจากนั้นมันยังทำให้ผิวหนังหนาตัวขึ้น การที่ผิวหนังหนาตัวขึ้น ผิวก็จะแข็งแรงขึ้น ป้องกันการเกิดฝ้าในอนาคต มันก็เลยเป็นนวัตกรรม ซึ่งถ้าพูดถึงเมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ย มันคือตัวที่ใหม่มากๆก็คือ ดี เค เค วัน หรือว่า ดี คอป วัน วิกาเป็นแบรนด์ที่เอาตัวเองอะเข้าไปให้ความรู้เยอะขึ้น แล้วก็เริ่มแบบรู้เทคนิคการให้ความรู้ ด้วยความที่กลุ่มเป็นกลุ่มวัยรุ่น ความสนุกมันจะมากกว่าค่ะ มี participate มีไลฟ์ให้ความรู้อยู่บ่อยๆ วิกาติดเร็วมาก แล้วก็ product ที่เราทำในราคาที่มันจับต้องได้ในขณะที่ ingredient ในวิกาทุกตัว ก็เช่นเดียวกันคือนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาทำให้วิกาสกินแคร์แบบ เกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ ความโชคดีคืออินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนรีวิวให้ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงบอกต่อว่า เอ้ย แบรนด์นี้ดีนะ ใช้ดีนะ แล้วราคาไม่แพง น่าจะเป็นสามคำที่มันบ่งบอกตัวเรา แล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับการทำงานเนาะ ข้อแรกเลยกุ้งว่า passion คือจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ หลายๆคนอาจจะโชคดีเริ่มด้วย passion แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เจอ passion ก่อนแต่ทำงานแล้วมีความสุขก็มีค่ะ แต่ส่วนตัวกุ้งกุ้งโชคดีที่เจองานที่มันเป็น passion ของเรา เรื่องที่สองคือวินัย คือมี passion ในการ initiate หรือในการเริ่มต้นทำงานใดๆก็ตาม แต่วินัยมันจะต่อยอดให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายสูงสุด ฉะนั้นการมีวินัยในการทำอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดหย่อน อย่างสม่ำเสมอ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่ในตัว ต้องมีเลือดนักสู้อยู่ในตัว และข้อสุดท้ายเลยคือ กุ้งว่าถ้าเราคิดแต่ได้อย่างเดียวอ่ะ มันไม่ success แล้วมันไม่ยั่งยืน ถ้าอยากทำอะไรอยากทำธุรกิจที่ยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความจริงใจ เราต้องเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ ถ้าเราอยากอยู่นานๆอ่ะ การที่เราให้ความจริงใจกับเขา ทำ product ที่ดีหรือว่าให้ความรู้กับเขา มันจะทำให้ตัวแบรนด์เรา sustainable แล้วตัวลูกค้าเองก็จะได้รับอะไรไปจากเรา กุ้งว่า สาม อย่างนี้ค่ะ คือคีย์หลักของความสำเร็จในชีวิตเรา